สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาอธิบายในส่วนของการหาเงินจากเมนูของคลังหลวงนะครับผมจากแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Funcash นะครับผมนะเป็นแอปใหม่ที่ผมรีวิวไปเมื่อวานนะครับแล้วก็ผมก็ได้ร่วมการแข่งขันด้วยแล้วก็วันนี้นะครับผมเวลาประมาณ9โมงเช้าเมื่อกี้นะครับก็หมดในส่วนของ ซีซั่นที่ 3 ทุกคนนะก็ผมไม่ได้ติดอันดับเนาะแต่ว่ายังได้รับในส่วนของรางวัลมาเป็นกุญแจ2ดอกด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวเราไปติดตามในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับในส่วนของวิดีโอนี้นะครับพวกผมนะก็จะพาทุกคนนะมาหาเงินนะครับเข้าบัญชีของ True Money Wallet จากแอปพลิเคชันใหม่นะครับที่มีชื่อว่า Fun Class ทุกคนนะครับผมนี่ทุกคนนะเป็นแอปนี้เลยทุกคนเนาะแอปนี้ทุกคนนะไม่สามารถโหลดได้ผ่าน Google Play Store นะครับถ้าใครจะดาวน์โหลดนั้นต้องกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เมื่อเรากดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับก็จะพามาที่หน้าของเบราว์เซอร์เพื่อที่เราจะทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับก็เดี๋ยวผมจะแปะวิดีโอที่ผมสอนการสมัครสมาชิกการดาวน์โหลดแอปนะที่ผมทำเมื่อวานนะลงอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วกันเนาะหรือคุณจะมาที่ช่อง ANC Studio นะครับแล้วก็มาที่ตรงนี้ทุกคนนะ ที่วิดีโอนะครับที่มีคำว่า แอปหาเงินใหม่นะครับ 7,000 บาทโหลดแอปได้เงินเนาะก็คือว่าแอปนี้ทุกคนนะแค่เราสมัครสมาชิกโหลดแอปปั๊บแล้วก็สมัครสมาชิกเราได้รับไปเลย 7,000 บาทเนาะแต่ 7,000 บาทนี่เราต้องทำภารกิจก่อนนะให้มันละลายนะครับเราถึงจะสามารถถอนได้ทุกคนนะก็คืออันนี้คือโลโก้ของแอปเลยนะครับ โอเคทุกคนนะเมื่อเราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับจะเป็นไฟล์ APK เราก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับผมนะก็กดเข้ามาในแอปก่อนนะแอปนี้ มันจะมีอีกตามหลังมาคือแอปนี้ก็คือเป็นอีกแอปหนึ่งนะที่มันอยู่ด้วยกันนะต้องคู่กันเพราะว่าเราต้องเล่นเกมผ่านแอปนี้แล้วก็เกมในแอปนี้มันจะได้รับคะแนนแล้วก็คะแนนก็ถูกโอนมาที่แอปนี้นะครับผมนะใครที่ดูคลิปผมวันน่าจะเข้าใจทุกคนนะโอเคทุกคนนะตอนที่เรากดเข้าเพื่อทำเงินนะมันจะพาไปที่หน้าดาวน์โหลดแอปที่มีชื่อว่า Funny Skill ทุกคนนะเราก็ดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับผมนะซึ่งในคลิปนี้นะครับผมนะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการ อธิบายนะวิธีการหาเงินจากเมนูนี้ทุกคนนะจาก ไอคอนนี้นะครับผมนะใครที่นะครับดาวน์โหลดมาแล้วนะครับให้มาที่ตรงนี้ก่อนหน้าที่เป็น15 บาทนะครับ เพื่อที่เราจะกดรับเงินฟรีอยู่ที่15 บาทนะครับแล้วก็ให้เราใส่รหัสโค้ดนะครับ 49175808 49175808 นะครับเรากดส่งไปนะครับรับไปเลย15 บาทนะครับผมนะเงินก็จะมาอยู่ตรงนี้เนาะอันนี้คือเป็นเงินเมื่อวานนะได้ประมาณ 7,000 บาทนะแล้วก็ผมไปทำภารกิจละลายนะครับผมได้มาอยู่ที่10 บาทนะมันก็เลยโอนอยู่ตรงนี้ก็เหลือกลายเป็น 1,990 บาทเนาะแล้วก็อันนี้คือผมทำภารกิจแล้วทุกคนเห็นไหมถ้าผมกดละลายแล้วผมจะรับเงินแต่ว่าตอนนี้ผมขอสะสมไว้ก่อนเนาะค่อยไปรับทีหลังทุกคนนะเพราะว่าการถอนเงินนั้นอยู่ที่500 บาทนะผมยังไม่รีบเนาะก็ค่อยสะสมไว้ก่อนนะค่าถึงประมาณ500ค่อยกดละกันตรงนี้นะครับผมโอเคทุกคนนะครับผมนะก็เมื่อเราทำตามแล้วนะครับให้เรามาที่ตรงนี้เลยที่คำว่า 4K นะ ก็อันนี้คือผมจะอธิบายเนาะสำหรับคนที่มีแอปนี้ก่อนนะเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะอธิบายภาพรวมต่อในการหาเงินกันนะครับมาดูที่การอัปเดตครั้งนี้ก่อนนะกดตรงนี้ไปเลยนะ กิจกรรมนี้เป็นคลังหลวงนะครับซีซั่น4นะครับก็จะมีเงินรางวัลรวมมูลค่าอยู่ที่ 22,000 บาทเนาะและก็อันนี้คือซีซั่น4เพิ่งเปิดมาเมื่อกี้เองทุกคนนะประมาณ1ชั่วโมงที่ผ่านมาประมาณตี 9นะครับ9โมงเช้าที่ผ่านมาทุกคนนะ เขานะครับจะทำการฉกสมบัติทุกคนนะซึ่งตอนที่ผมฉกนั้นผมได้อันดับที่3นะก็เลยได้เพียงแค่กุญแจ2ดอกทุกคนนะตรงนี้เนาะซึ่งวิธีการที่เราจะฉกสมบัตินั้นทุกคนนะหีบสมบัติที่เหลืออยู่ตอนนี้อยู่ที่53ใบเนาะแล้วก็จนกว่าจะถึง AirDrop ขั้นต่อไปนะครับนี่เนาะ AirDrop ขั้นต่อไปก็หีบสมบัติอยู่ที่39 39เนาะ ตรงนี้ทุกคนนะผ่านไป5ระดับความยากเพื่อเข้าสู่บ้านสมบัติเนาะเราต้องทำภารกิจก่อนเราถึงจะไปเข้าร่วมของกิจกรรมคลังหลวงได้เนาะซึ่งภารกิจก็คือว่า ต้องผ่านด่านศุลกากรนะ หมายความว่านะก็คือเราต้องไปเล่นเกมทุกคนนะไปเล่นเกม5ด่านที่มันยากทุกคนนะก็คือเกมไหนเกมที่อยู่เกมนี้ทุกคนนะ Funny Skill นะครับแล้วก็ด่านที่มันยากคือด่านไหนล่ะนะครับก็คือด่านอันนี้นะครับ นี่ทุกคนนั่นด่านระดับความยากเนาะเราต้องเล่นทั้งหมด5ด่านด้วยกันเนาะถ้าผ่านไป5ด่านนะครับผมนะเราก็สามารถที่จะเข้าร่วมนะในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับผมนะหรือเชิญชวนให้กระโดดระดับนะครับ5คนด้วยกันก็ได้เหมือนกันตรงนี้คนนั่นก็คือว่าเราต้องเชิญชวน5คนนะเชิญคนมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้5คนแล้วก็ไปเล่นเกมอีก5ด่านเนาะก็จะสามารถเข้าไปในส่วนของหีบสมบัตินี้ได้เข้าไปลุ้นได้ทุกคนนะอันนี้คือรางวัลของฉันนะที่ผมได้รับมานะกดเข้าไปนะครับนี่ทุกคนนะผมได้รับมานะซีซั่นที่3ทุกคนเห็นไหมซีซั่นที่3เนาะ ของผมคือได้ gem อยู่ที่9นะครับแล้วก็เข้าร่วมฉกนั่นคือเขาเสีย1อันเนาะก็เหลือ8นะครับผมนะก็กลายเป็น8/14ทุกคนนะก็เดี๋ยวผมกดรับเลยแล้วกันเนาะกดปั๊บเลยนี่ทุกคนนะได้มา2กุญแจด้วยกันหรือ2ดอกด้วยกันเนาะเดี๋ยวผมจะทำคลิปด้วยนะในส่วนของวิธีการหากุญแจพวกนี้ทุกคนนะโอเคนะก็อันนี้คือมาดูในส่วนตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันก่อนทุกคนนะเพราะว่าเราต้องทำภารกิจให้ผ่าน5ด่านก่อนนะครับก็มาที่เกมของ Funny Skill นะครับ ระดับง่ายก็คือมันง่ายมากทุกคนนะระดับง่ายนั้นผมเอาไว้ทำภารกิจตรงนี้นะที่เป็นของขวัญนะครับ ก็คือเราต้องเล่นไปทั้งหมดอยู่ด้วยกัน กี่ด่านนะ15ด่านทุกคนนะผมก็ทำแล้วของวันนี้ทุกคนเห็นไหมผมทำสำเร็จแล้วทุกคนนะก็เล่นหมดแล้วเนาะเหลือแค่ดูวิดีโออีก5วิดีโอก็ภารกิจของวันนี้ก็สำเร็จแล้วทุกคนนะแล้วก็ ใช้พลังไป25พลังแล้วก็ขึ้นที่ skill อยู่ที่300 skill ก็ทำเสร็จแล้วทุกคนนะเดี๋ยวมาอัปเดตตรงนี้ก่อนนะเริ่มที่การท้าทายที่9ทุกคนนะมันเป็นด่านที่ยากหน่อยเพราะว่าเวลาคือเยอะแน่นอนแต่ว่าเป็นในส่วนของสกรูคือมันเยอะทุกคนนะเดี๋ยวผมนะจะทำ ภารกิจนี้ก่อนเลยดีกว่านะครับ ซึ่งนะครับผมนะผมก็จะเลือกอันนี้ก่อนนะ แต่ถ้าว่าเทคนิคของผมนะผมจะใช้ ฟังก์ชันของเขาก็คือการถอดสกรูทุกคนนะเป็นการดูวิดีโอ3วิดีโอด้วยกันเนาะ แล้วก็เราถอดสกรูแล้วเราก็ถอดสกรูทีละอันนะครับนี่ทุกคนนะ ถอดทีละอันนะครับนี่แล้วมันก็หลุดไปแล้วก็ผมจะวางไว้ตรงนี้ใหม่ แล้วก็วางตรงนี้ต่อนะครับแล้วก็ถอดตรงนี้ต่อ แบบนี้เลยทุกคนนะเป็นเกมถอดสกรูนะมันต้องใช้ การวิเคราะห์ด้วยว่าเราถ้าเราถอดตรงนี้ตรงนั้นมาจะขึ้นที่ไปไหนนะครับ อันนี้ผมก็จะถอดตรงนี้นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะเอาสกรูพวกนี้ออกนะซึ่งนะถ้าเราดูนะเราจะไม่สามารถเอาออกได้ตรงนี้นะครับเราต้องเอาออกตรงอื่นก่อนนะถึงจะทำได้ทุกคนนะซึ่งผมมองว่าผมจะเอาออกตรง นี้ก่อนแล้วเปล่าถ้าถอดตรงนี้มันจะออกหมดนะฉะนั้นผมจะใช้ฟังก์ชันของการถอดสกรูตรงนี้ทุกคนนะก็กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ให้เราดูวิดีโอประมาณ30วินาทีนะครับ เมื่อเราดูวิดีโอไปแล้วนะครับผมจนครบ30วินาทีนะครับเราก็กดเข้าไปแล้วก็รอประมาณอีก5วินาทีด้วยกันนะครับซึ่งฟังก์ชันนี้นะครับผมนะก็คือเราสามารถที่จะถอดสกรูออกได้1สกรูด้วยกันนะซึ่งผมก็จะไม่เลือกถอดตรงนี้นะผมจะเลือกถอดที่ว่างๆตรงนี้ทุกคนนะเห็นไหมมันหายไปเลยเนาะเราสามารถทำได้3นะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะผมทำก่อนนะให้หมด3อันด้วยกันเนาะแล้วก็มาเจอกันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมอัดไปแล้วก็คุณดูไปเดี๋ยวมันจะทำให้เวลากินยาวไปนั่นเองนะครับ โอเคทุกคนนะผมก็ใช้ฟังก์ชันนี้3อันติดต่อกันแล้วนะครับผมจนครบแล้วทีนี้ก็คือฟังก์ชันเพิ่มเวลาเดี๋ยวผมค่อยใช้นะครับตอนนี้เหลือเวลาอีก138นาทีนะตอนนี้ก็ต้องเร่งแล้วทุกคนนะครับเดี๋ยวเวลามันหมดเสียก่อนนะครับผม ก็ผมจะถอดอันนี้เลยนะครับนี่ทุกคนนะสกรูนะออกนะ แล้วก็มันยังหล่นไม่ได้ทุกคนนะเพราะว่ามันยังติดตรงนี้อยู่นะครับผมนะอันนี้ก็รอให้มันไหลทุกคนเห็นไหม ปาร์ตเห็นไหมได้ไหมได้ทุกคนมันก็หล่นออกมาทุกคนแบบนี้เลยนะเดี๋ยวผมขอเล่นให้จบด่านเลยทุกคนนะเพราะว่าเดี๋ยวทำให้คลิปนี้ยาวเกินไปนะครับแล้วก็เจอกันตอนที่ผมเล่นจบด่านนะครับ โอเคทุกคนนะครับตอนนี้ผมก็ผ่านด่านแล้วทุกคนนะครับผมตรงนี้ก็กดรับแล้วก็ดูวิดีโอไป1วิดีโอจะได้อยู่ที่100คะแนนนะครับ เรียบร้อยทุกคนนะครับผมก็ได้คะแนนมาแล้วทุกคนนะซึ่งนะครับในส่วนของเมื่อกี้นะเราเล่นไประดับยากใช่ไหมเราไปดูกันนะครับในส่วนของFunny Cash นะครับนี่ทุกคนนะก็กลายเป็น1/5ทุกคนนะครับหมายความว่าเราไม่จำเป็นที่เราจะต้องเชิญเพื่อนทุกคนนะผมลืมไปตรงนี้ตอนที่ต้นคลิปเมื่อกี้ผมบอกว่าเราต้องเชิญเพื่อน5คนด้วยเนาะซึ่งแปลว่าเราก็แอปนี้นะในส่วนของวิธีการนี้นะครับผมนะเราก็ไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถทำเงินได้ทุกคนนะก็มีตั้งแต่200 บาทนะครับผมนะก็คือขั้นต่ำนะในการลุ้นรับเงินอยู่ที่200 บาททุกคนนะแล้วก็สูงสุดนั้นเท่าไหร่ผมจำไม่ได้เดี๋ยวค่อยให้ดูกันนะครับผมนะตรงนี้เนาะ โอเคทุกคนนะวันนี้เราก็ไปเล่นเกมให้ครบก่อนนะครับผมนะแล้วก็มาลุ้นรับในส่วนของรางวัลต่อไปทุกคนนะครับถ้าหากว่าเราสามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมได้นะซึ่งเราต้องมีในส่วนของเกมนะก็คือเป็นในส่วนของ ผมเขาไม่ให้แสดงนะครับผมนะก็คือ มันอยู่ไหนนะไม่มีนะครับตรงนี้นะครับมันจะอยู่ที่ ตรงนี้แหละนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่สามารถที่จะเปิดให้ดูได้เพราะว่าผมยังไม่ผ่านด่านเนาะถ้าผมผ่านด่านไปนะครับมันจะให้ดูว่ามันจะมีในส่วนของเพชรทุกคนนะเราก็นำเพชรตรงนั้นแหละนะครับผมนะไปทำการแลกทุกคนได้อย่างเช่นอันนี้นะที่ผมได้อันดับนี้ทุกคนนะก็คือว่า8/14นะครับอันนี้คือเป็นในส่วนของเพชรแบบนี้ทุกคนนะนี่เลยเนาะก็คือผมติดอันดับ3ทุกคนนะก็ได้ถ้าได้อันดับ1นะครับจะได้อยู่ที่200 บาททุกคนนะอันนี้คือผมเล่นในส่วนของ หีบสมบัติที่มันง่ายสุดๆแล้วตรงนี้ทุกคนนะก็อาจจะทำได้ที่ยังติดนะอันดับ3ก็ยังได้ในส่วนของ กุญแจมานั่นเองนะครับผมนะของเขานะครับมี3 5แล้วก็-1ทุกคนนะของเขานะโอเคทุกคนนะครับผมนะก็ไปทำภารกิจต่อไปได้เลยนะครับ ต่อไปทุกคนนะครับอันนี้ก็คือประมาณนี้ทุกคนนะครับผมนะเราต้องไปทำในส่วนของภารกิจด้วยการเล่นเกมด่านยาก5ด่านให้ผ่านนะครับแล้วก็เข้าร่วมในส่วนของกิจกรรมลุ้นหีบสมบัติได้เลยตรงนี้นะครับผมนะ โอเคทุกคนนะครับผมตอนนี้ผมก็ทำภารกิจสำเร็จแล้วนะครับในส่วนของ ผ่านด่านนะครับในส่วนของ5ด่านนี่ทุกคนเห็นไหม เขาก็เปิดแล้วนะครับในส่วนของอันนี้นะ นี่นะครับเดี๋ยวเรากดเข้าไปใหม่นะตรงนี้นะครับนี่นะเขาก็เปิดแล้วนะครับว่าเราสามารถเข้าไปในบ้านสมบัติได้แล้วแล้วก็ตอนนี้นะครับคะแนนกิจกรรมตอนนี้ของผมนะ50คะแนนผมต้องหาเพื่อว่าผมจะหาในส่วนของเรียกว่าเป็นเพชรแล้วกันเนาะ อยู่ที่1เพชรด้วยกันแล้วก็ตรงนี้คือได้จากการเชิญเพื่อนนะครับ1แล้วก็ถ้าหากว่าสามารถเชิญได้วันนี้นะ10คนก็จะได้อีกประมาณ1เพชรด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของในบ้านแล้วกันเนาะส่วนหีบสมบัติตรงนี้นะผมยังเหลืออยู่นะเราก็สามารถที่ไป ไอ้นั่นได้ที่ทุกคนนะยังไม่มีใครจองเลยทุกคนเห็นไหม ยังไม่มีใครแย่งทุกคนนะแต่ว่าตรงนี้คนนี้นะครับผมนะก็คือว่าเราถ้าเราจะแยกตรงนี้นะครับสมบัตินี้มีจำนวน เงินอยู่ที่ 4,000 บาทนะเราต้องมี gem จำนวน 12 gem ด้วยกันเราถึงจะสามารถเข้าร่วมได้และนี่คือระดับ A เลยนะ แล้วก็ระดับ D นะครับ อันนี้ระดับ B นะ ก็อันนี้คือโอ้โหอยู่นี่คนนี้มี 9 gem เลยนะ มีก็เป็นเงินรางวัลอยู่ที่ 1,500 บาททุกคนนะ เห็นไหม 1,500 บาทหมดเลยนะครับ ก็ต้องมีอย่างต่ำ9 gem นะผมมีแค่1นะครับ แล้วก็ระดับ T นะ ระดับ C ตรงนี้นะครับ ก็มีอยู่ที่ 6 gem นะ ก็คือต้องมีอย่างต่ำอยู่ที่ 6 gem นะ ก็คือเงินรางวัลอยู่ที่ 500 บาทนะ แล้วก็ระดับ D นะ ที่ผมเล่นอยู่ก็คืออันนี้แหละนะที่ผมได้เป็นกุญแจนะ อันนี้คือต้องมีอย่างต่ำอยู่ที่ 3 อันด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ ซึ่งนะครับตอนนี้ผมแค่มีอันเดียวนั่นเองนะครับผมนะ ก็ยังไม่สามารถเข้าร่วมได้ทุกคนนะ ก็ถามว่าเข้าร่วมได้นะครับ เราก็กดเปิดแล้วก็เขาก็จะขึ้นนะว่าเรานั้นนะครับจะ แลกไป1แลกไปเท่าไหร่นะมันจะมีบอกแหละทุกคนน่าจะเดียวเนาะถามว่าเรามีนะตรงนี้เราต้องไปหาในส่วนของเพชรต่อนะครับ เพชรตรงนี้นะหาได้จากการเชิญเพื่อน แล้วก็หาได้จากกิจกรรมนะครับผมนะกิจกรรมก็คือเป็นการสะสมในส่วนของเพชรสีเหลืองนะตรงนี้ทุกคนเนาะก็ หาได้จากตรงไหนนะครับ ก็หาได้จากเกม Funny Skill นะครับ ก็คือเราไปทำภารกิจ ตรงนี้ทุกคนนะภารกิจที่กล่องของขวัญนะครับ นี่ทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวผมจะกดรับเลยนะ กดรับเลยแล้วกันนะ เพราะว่าผมทำสำเร็จแล้วนะครับ เหลือแค่ดูวิดีโอนะที่ยังไม่สำเร็จนะครับผมนะอันนี้ก็คืออยู่ที่ 75 เดี๋ยวผมทำให้หมดเลยแล้วกันนะให้ครบอยู่ที่ 100 นะ เดี๋ยวผมเปิดแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าจะมีอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปกดรับเพชรก่อนนี่ทุกคนนะเห็นไหมถ้าครบ 100 ก็ได้อีก1เพชรทุกคนเห็นไหมมัน limit อยู่ที่ 100 คะแนนตรงนี้นะก็จะได้ 2 อันก็จะได้ 3 อันด้วยกันตรงนี้นะครับ โดยที่เรา สามารถทำได้เลยนะครับตรงนี้เนาะก็ จะมีอีกเรื่องหนึ่งนี่ทุกคนเห็นไหมได้มา 75 เพชรด้วยกัน แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ น่าจะเป็นตรงนี้นะครับนี่ทุกคนนะก็ถ้าได้จนครบ 100 นะ 100 เพชรสีเขียวนะครับเราก็จะได้อีก1ลอตเตอรี่นะครับแล้วก็จะได้เป็นในส่วนของมงกุฎอยู่ที่ 20 มงกุฎแล้วก็กุญแจอยู่ที่ 1 กุญแจนะครับมงกุฎเอาไว้ในการอัปเกรด VIP นะครับส่วนกุญแจก็เอาไว้ในส่วนของการเปิดหีบสมบัติตรงนี้ทุกคนนะก็เลเวล5นะครับจะได้ 2,500 บาทนะที่เขาเขียนว่าขีดสูงสุดก็คือเลเวล5อยู่ที่ 2,500 บาทเลเวล1ก็คือ 25 บาทด้วยกันตรงนี้นะครับผมแต่ว่าผมยังไม่ใช้กุญแจนะไว้ค่อยปลดล็อกแล้วกันตรงนี้นะครับผมก็คือว่าจะสะสมไว้ก่อนตรงนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปทำภารกิจของเมื่อกี้ก่อนให้ครบอยู่ที่ 100 อันก่อนนะก็คือโดยการดูวิดีโอ 5 วิดีโอด้วยกันตรงนี้นะครับ โอเคทุกคนนะตอนนี้ก็ได้ทำการนะครับทำภารกิจประจำวันของวันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ด้วยกัน 100คะแนนแล้วทุกคนนะก็เป็นงานประจำวันตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปที่แอปหลักของเราคือ Funny Cash กันเลยนะครับแล้วก็นี่ทุกคนนั้นได้มาอีก 25 แล้วก็มา กดที่กิจกรรมของเราคือคลังหลวงได้เลยนะครับ รับอีก 1 แต้มด้วยกันนี่ทุกคนนะ ก็กลายเป็น 3 แต้มแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สามารถที่จะไปเข้าร่วมในส่วนของ หีบสมบัติของดีได้แล้วทุกคนตรงนี้นะ สมมติเราอยากเข้าร่วมอันนี้ใช่ไหมกดเข้าไปเปิดนะ แล้วก็เข้าบอกว่านะครับ นี่คือเป็นในส่วนของที่ว่างนะยังไม่มีใครเอานะ ถ้ามีคนที่เอาแล้วนะมันจะขึ้นเป็นในส่วนของ ชื่อของคนที่เอาแล้วทุกคนนะ อันนี้รู้สึกว่ายังไม่มีใครเอาเลยทุกคนนะแต่อันนี้ยังไม่ได้เพราะว่ามันต้องมี 6 อันนะครับผมนะ ซึ่ง ตอนนี้ยังว่างอยู่ทุกคนนะ ซึ่งผมก็ ถ้าหากผมต้องการผมกดเข้าไปแล้วก็เลือกนะว่าจุดแกะกล่องของเราคือเท่าไหร่นะครับผมนะแนะนำเอามากๆเลยดีกว่าทุกคนนะ แต่ตอนนี้ผมมีไม่พอทุกคนนะ อันนี้ไม่ได้ทุกคนนะเพราะว่าผมไม่พอนะ ก็นะครับผมก็คือผมต้องสะสมก่อนนะครับ ผมคิดว่านะผมจะเลือกกล่องของขวัญนะครับตอนที่เวลาใกล้ๆจะหมดนะเหมือนวันนี้ผมก็รอประมาณ 2 นาทีสุดท้ายนะครับ ผมก็เลยยืนยันนะก็ปรากฏว่าได้ที่ 3 นะผมก็หาว่ากล่องไหนที่มันมีโอกาสที่เราจะติดอันดับนั่นเองนะครับผมนะ โอเคนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะก็คืออันนี้ทุกคนนะ300 บาทก็กดรับไปเลยในส่วนของกุญแจอีก1ดอก แล้วก็ มงกุฎนะครับอีก 20 มงกุฎด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็รอไปทำภารกิจพรุ่งนี้ต่อได้ในส่วนของอันนี้นะครับผมนะก็จะได้ต่อไปตรงนี้นะครับ ซึ่ง ภารกิจนี้คือโบนัส300 บาทนะ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่า จะได้ยังไงตรงนี้เขาบอกว่ารายชื่อผู้โชคดีเมื่อวานนะก็ได้รับรางวัลภายใน1วันหลังจากชนะ ถูกเคลียร์หลังจากหมดเวลา ซึ่งไม่แน่ใจว่า ยังไงคือเป็นการสุ่มลอตเตอรี่หรือเปล่าเพราะว่าเขาว่าเป็นลอตเตอรี่ทุกคนตรงนี้นะแสดงว่าน่าจะเป็นการสุ่มน่าจะนะ อันนี้ผมคิดเอาเองเนาะ เขาเขียนว่าเล่นเกมเพื่อรวบรวมกิจกรรมภารกิจแล้วก็รับคุณสมบัติลอตเตอรี่ จะมีการสุ่มเลือกผู้เล่นสูงสุด 10 คนเพื่อรับรางวัลแสดงว่าเขาสุ่มทุกคนนะ แต่ว่าเราต้องทำภารกิจ 100 อันนี้ก่อนนะเราถึงจะได้ตั๋วเข้ามานะครับ ตั๋วลอตเตอรี่เนาะแล้วก็ข้อมูลการชนะจะถูกบันทึกไว้เป็นเวลา 24 ชั่วโมงเท่านั้นโปรดรับสิทธิให้ทันเวลานะครับโอเค ตามนี้เลยนะครับ ในส่วนของ กิจกรรมว่ารายวันนะครับ นี่ทุกคนนะผมก็ได้ในส่วนของกุญแจ เพิ่มเข้ามาด้วยตรงนี้ทุกคนนะครับผมนะ ก็ตรงนี้ถ้าเราจะกดใช้ก็กดใช้นะครับ 3 อันเลยนะ ก็กุญแจก็จะอยู่ตรงนี้ทุกคนเห็นไหมโอ้โห 44 แล้วทุกคนนะเหลือประมาณ 6 นะก็สามารถที่จะปลดล็อกได้แล้ว25 บาทตรงนี้นั่นเองนะครับผม โอเคทุกคนนะครับผมนะในส่วนของวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็มาแนะนำในส่วนของการหาเงินนะครับอันนี้นะครับขั้นต่ำอยู่ที่ 200 บาทเนาะขั้นต่ำอยู่ที่ 200 บาทนะครับโดยที่เราไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถทำได้เนาะในส่วนของกิจกรรมนี้นะถ้าเราไม่เชิญเพื่อนนะครับเราแค่ไปหาในส่วนของ สีเขียวตรงนี้ทุกคนนะให้ได้ ครบนะครับเมื่อกี้ก็อันนี้ก็ 100 เนาะก็เมื่อกี้ผมจำไม่ได้ว่าดวงแรกเท่าไหร่เนาะดวงที่2เท่าไหร่เนาะแต่ว่าดวงที่3นะก็คือ1 ดวงที่2คือ100 อัน แล้วก็ดวงที่3คือ150 อันตรงนี้นะครับเหลือเวลาอีกเยอะเลยทุกคนตรงนี้นะครับผมพรุ่งนี้เราก็มาทำได้อีกต่อนะครับเพื่อที่เราจะสะสมใน2เกมตรงนี้ทุกคนนะ ถ้าเราไม่เชิญเพื่อนก็ทำได้ใน2กิจกรรมนี้นะครับผมนะแล้วก็ เข้าไปลุ้นตรงนี้ทุกคนนะก็แนะนำให้เราไปลุ้นตอนนาทีสุดท้ายท้ายสุดเลยทุกคนนะเข้าไปลุ้นหีบสมบัตินะครับผม ต่อมาทุกคนนะครับผมนะก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมได้ให้แนะนำเลยกันชับเลยว่าเรานะครับต้องทำภารกิจตรงนี้ให้หมดนะอันนี้นะครับทุกวันนะให้หมดนะดูเวลาด้วยว่าเขาจะ reset ตอนไหนทุกคนนะเวลาเขา reset ปั๊บนะเราก็มาทำต่อนะครับตรงนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็คือเป็นในส่วนของภารกิจ ใหญ่ทุกคนนั่นคือภารกิจใหญ่เนาะซึ่งผมก็ ทำเสร็จหมดแล้วนะแต่ว่าผมไม่ได้กดรับเพราะว่ามันไม่มีเวลาทีนะมันไม่มีเวลาว่าไต่ตัวยังไงนะผมก็ทำเรื่อยๆแหละนะผมคิดว่าถ้าผมกดต่อมันก็จะมีต่อภารกิจเพิ่มเข้ามาเนาะฉะนั้นนะผมก็น่าจะทำต่อไปเรื่อยๆตรงนี้นะครับผมนะ หรือว่าลองเราลองน่าจะกดรับหรือเปล่าถ้ากดรับมันก็จะมีให้แหละนะตรงนี้ก็คือว่าเขาจะแจกเงินฟรีอยู่ที่200บาทอันนี้นะถ้าเป็นเพชรคือเงินนะ200บาทถ้าเป็นอันนี้คือเป็นในส่วนของแต้มทุกคนนะแต้มเอาไว้ในการถอนเงินนะครับ100,000เหรียญเท่ากับอยู่ที่10บาทนั่นเองนะครับผมนะก็ดูตรงนี้ได้นะครับผมนะเขาก็จะบอกนี่ทุกคนนะก็คือ การเล่นมันจะมีนี่ทุกคนนะตัวช่วยเนาะนี่ทุกคนนะเขาก็จะบอกว่า ในส่วนของการถอนเงินนะ Funny Cash ก็คือเป็นการหาเหรียญนะครับเขาไม่ได้บอกนะมันจะมีเมนูหนึ่งนะครับเขาบอกนะว่า อะไรคืออะไรเมื่อกี้นะครับผมแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วนะผมเคยเล่นแล้วก็เคยกดไปแล้วก็เขาแสดงให้ดูว่า1เพชรเท่ากับเท่าไหร่นะครับอันนั้นเท่ากับเท่าไหร่แต่ว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าต้องดูตรงไหนนะครับ ไม่เป็นไรทุกคนนะโอเคนะก็ประมาณนั้นเลยแล้วกันเนาะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้แล้วแล้วก็คิดว่ามีประโยชน์นะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์วิดีโอนี้ให้กันด้วยนะแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนทั้งหมดให้กันด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับอินชาอัลลอฮ์เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ